โย่ what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ One Piece Ambition นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นผู้พัฒนาเดียวกับ One Piece Fighting Path นะครับในเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะ วิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างครับใต้คลิปนะมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับท่านผู้ชมอ่าก็อ่าตัวนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะเป็นเซิร์ฟจีนเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะว่าเราจะมาเล่นกันเลยนะครับวันนี้โคเท อ่าเราจะมาเล่นตามเนื้อเรื่องสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะมันมีให้เล่นแบบ พี วี พี ด้วยนะครับคนดูอ้าวเฮ้ย อ่าอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ quest หลักเรามันคืออันไหนอ่ะ อ๋อนี่เป็น พี วี พี โอเค ไม่ลงดอกเตอร์ พี วี พี จริงๆลง พี วี พี ได้นะครับแต่ผมไม่ลงนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น quest ในการวิ่งตาม quest สักหน่อย กิเซอร์ อ่าทำไมมัน re quest ใหม่หมดเลยวะเนี่ย อ๋อ ตอนแรกเราถึงซันจิแล้วเอาซันจิมาเป็นพวกแล้วไม่ใช่นี่ทำไมมันถูก re quest ใหม่วะคนดู <laughs> What the heck
ウソップとゾロがナミを追って島へと向かう。
อ๋อมาเจอกับอาลองโอเคอาลอง
そこは魚人。
อ่า ได้ซันจิมาเป็นพวกแล้วตอนนี้เรามาเจอกับพวกโจรสลัดมนุษย์เงือกนะท่านผู้ชมนะ
どこだ？そこか。
เอาดิ
おかしいな。どこへ逃げやがった。
ทุบเอสเอ้ย มาว่ามาว่า โตรชีโปตีตาเก เออาโตรชีโปตีตาเกเอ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  มาครับอุ้ย เฮ้ย อ้าว สวยเปิดเลยดิครับนี่อุซบเรามาแล้วย่อย่อย่อ นี่กระสุนแกบริงกัน อือ อือสวยครับคอนปอนโนนคอนปอนมโนโนตึง <laughs> อือ ยิงโคตรแรงมันดูโอ้ อย่า นี่ ไฟเออร์บรามอือ เอาเว้ยอุ้ย นี่แน่นี่แน่ อือ ไปครับ โคตรล่อโคตรทรีโคตรอันตรายคนดู เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะคนดูหน้านี้แป๊บนึง <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยไป เอาละลุยกันต่อ เออ <laughs> เออ ใช้ได้อยู่คนดูเกมเนี่ยบอกเลยนะครับมันจะเป็นแบบภาพมุมมองสองมิติแบบนี้แหละนะท่านผู้ชมนะแต่แต่สนุกนะครับเกมนี้ผมพูดเลย อุ๊ย นี่แน่ เก็บทีละคนครับคนดู อือเอาอะถึงจัดอุซบเรา อุซบเราโคตรตึงอื้อ อื้อ โคตรโหดโคตรอันตรายคนดู อื้อ ง่ายอันนี้ง่ายอยู่นี่เนี่ยเคาะทีเดียวแตกครับ บ้ากะ
いくら魚人でも
อ่ะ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 โอเคไป
陸では俺に。
quest ต่อไปฮะ เจอเด็กน้อยจะจะเสียบนี่แน่ มาดิ เข้ามาเจ้าอุซบ
心配すんなよ。下がってろ。
อีนี่
お前たちは
เปิด auto ได้นะครับคนดูนี้เปิด
キャプテンウソ
auto ช่วยยิง
あんたは町に住んでいないから、道理で魚人の怖さを知らないわけだね。
สวย นี่เออ
俺の名はキャプテンウソップ。ナミって女を探してるんだが。
สวยครับนี่แน่
ナミはね、
ยิงโอ้โหย
アーロン一味の幹部よ。
กระสุนปืนโนตึงไปไปไป
ここら辺じゃ有名なの。
อือ ยิงอัดไปก่อนครับคนดูมาดิก็มาดินี่แน่อื้อก็มาดิ ทุบอีกหนึ่งทีสวย อื้อ นี่แน่อัดเลย
生かすだろう。
อีเคสเตอร์
私とナミは義理の兄弟だよ。二人とも孤児でさ。
สวยยิงยิงอัดเข้าไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้
ここ林村のこの家で育ててもらったの。育ての親はもう死んじゃった。
อื้อ นี่แน่ทุบสวยครับ
昔は三人仲良く暮らしてたんだよ。
俺たちはずっと騙されてたってわけだ。
เอาเว้ยเอาเว้ยโหโคตรตึงอุซบเรา
俺の村を守る戦いにも参加してくれたし、
นี่ ลุมมันนี่ขนาดลุมกันนะนี่เฮ้ย
船の上でもあんな楽しそうに笑ってたのに。
มาดิมันจะเป็นมุมมองสองมิติแบบนี้แหละที่จริงเราไปลงพี
楽しそうに？
วี พี ก็มันนะคนดูนะถ้าไปเล่นน่ะ
あいつが？
ใช้ได้อยู่ มาดิครับ นี่แน่ อือ ยิงครับสวย สวยทุบทุบระเบิดเอ้ย อือ เอาเอาอะ แต่เอาอุซบมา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 ตุ๋ยก่อนก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคนดูนะ เออโอ้โห เดี๋ยวคาราเต้มนุษย์มนุษย์เงือกเหรอเออเออคาราเต้มนุษย์เงือกเหรอ คาราเต้คาราเต้มนุษย์เงือกเหรอเอาดิ ต้องรีบจบแล้วคนดู สวยเรียบร้อยครับโอ้โหโคตรเท่ อุซบเราแม่งโหดจัดเลย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อุซบไม่ธรรมดานะบอกก่อน โตรชิโปติตาเก เอาละ ไปฮะ มาแล้วว่าเฮ้ยอาลองนี่ว่านี่โอ้โห cutscene ก็เท่เฮ้ย โอ้โห ทำไมลุงแกแม่งเป็นแผลอะไรเต็มเลยวะ
てめえだったのか、武器を所持してた野郎ってのは。
นี่ตัวร้ายตัวแรกที่เราจะเอสู้ด้วยนะ
てめえのような反乱者が出ない
ไม่ใช่ตัวแรกดิตัวนั้นนี่มาที่ไปซันจิ
他の人間どもの見せしめに今ここで殺してやる。
<coughs> มา เราต้องมาช่วยลุงแล้ว ก็มาสิครับ
こっちは任せろ。
ซ้ำมากัดสเดอร์
世界は俺を恐れ、
อือ
魔界から来た男
แต่เป็นหนึ่งคนดูผมแคปภาพก่อน
ウソップ大王と呼ぶ。
มาว่ะมาว่ะ
アーロンさん、
เปิด auto เลยดีกว่านี่แน่
俺逃がしちまったやつ。
โคตรโหดโคตรอันตราย มาดิครับ มาดิครับสวยอือ ทุบทุบ จะได้ใส่กาลองตอนไหนเนี่ยอือ สวยเลยครับสวยเลยครับนี่แน่อือ ทุบรัวๆครับ นี่เนี่ยหมัดนี้เป็นไงนะ สวยครับ อีกเสื้อ หลบก่อนหลบก่อน
俺には
โอ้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 อะไรวะเนี่ย
部下がいるぞ。
เฮ้ยอืออือ
何万人でも連れてってみる。
เรายังไม่เล่นตัวอื่นนะนี่เราเล่นตามเนื้อเรื่องอยู่นะท่านผู้ชม
取り残らずひねりつぶしてやる。
นี่แน่นี่แน่
こんな人間が
เออเออเก็บข้าวปั้นก่อนครับคนดูเติมเลือด
魚人の俺に何をした。
アーロンさん、ちょっと待って。
ชโตมาเต้นี่แน่เออ
金の取り口が減っちまうぞ。
ยิงยิงเออยิง
減りゃまた増やすまで。
สวย
俺たち
ยิงเข้าไปครับเป็นไงล่ะรัวๆเออ
この種族だ。
เออ เรียกชอปเปอร์มาช่วยได้ด้วยนะคนดู เอาจัดนี่นี่อัดเข้าไปก่อนอัดเข้าไปก่อน มาดิมาดิสวยวิ่งหลบได้ครับโอ้โห อืออือ ยิงยิงเอาดิโอ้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  สวยครับ ตาติบายโย มา เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่คนดู easy เลยเนี่ย เฮ้นี่เราปลดล็อกเพิ่มนะครับไหน ได้ของมาใส่เหรอหรืออะไร นี่อันนี้เป็นล็อบบี้นะครับโอ้โหคนเล่นโคตรเยอะผมบอกเลย เยอะจัด เอาอีกแล้วปลดล็อกอะไรวะเนี่ยได้สู้กับใครนี่หือที่นี่ โอเคโอ้ได้รับของด้วยเอาดิ มา วัตตาเฮกโอ้โหเอ้ยทำไม damage มันเยอะกันจังเลยทำไม damage มันเยอะกันจังเลยกดพร้อมก่อนไปลุย ตุกจะจะจะกระตุกจะจะกระตุกจะจะจะกระตุกจะ มาเลยจับนี่ เอาละ
我は神であるぞ。
ลุยเลยครับเรา โอ้กดโอ้กด auto ไม่ได้ด้วยอันนี้ต้องตีเอานะท่านผู้ชมนะ เออ ลุยกับเพื่อนสวย หลงสามหนึ่งเอาดิโซโลเราโคตรโหดอ่ะนี่แน่ สับสับสวย เออเออติดมุมแล้วติดมุมแล้ว ลงยาวๆครับ นี่สวยฮะ เรียบร้อย
お前に恐怖を教えてやろう。
เฮ้ยยังไม่เรียบร้อยนี่มาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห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 แรงจัด วาลาฮิก โอ้โหแปลงร่างมีแปลงร่างด้วย มีแปลงร่างด้วยนี่ นี่มีแปลงร่างด้วย สวยครับอือ สวย หลบก่อนหลบก่อน โอ้ต้องตีสายฟ้ามันตรงนี้อือ มันเป็นตัวเหนียวน้ำมันเป็นตัวเหนียวน้ำอือ โอ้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 ขี้โกงจัดเลย อือปั่นปั่นสวยว้า บ้าเอ้ยอือ อิโนกิเรโอนิกิเร ลบก่อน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  นี่นี่ นี่สวยมันมาโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วสวย เรียบร้อยฮะโอ้ยอย่านะจับอย่านะจับบอกก่อน โดนเปิดเลยนะจับ เอาละไป ไปต่อไม่รอแล้วนะ มาเว้ยมาเว้ย นี่อะไรนี่กดต่อเหรอหรือออก สวยเอาอะ เย้ได้รับของมาแล้วนี่คนดู โตสีโปตีตาเก เอเอโตสูโบสีตาเกเกเกเนี่ยได้ของมาแล้วนะครับอ่า เราออกไปก่อนครับผมจะไปเล่นแบบเนื้อเรื่องปกติเอานะท่านผู้ชมนะ
行くぞ。
นี่อีเซอร์ ต่อไปอ่าระดับลำดับสามโอเค ลุยฮะ รอบนี้เราเล่นโซโลนะท่านผู้ชมนะ ตุกชะชะตะกตุกชะตะกตุกชะชะตะกตุกชะตะกตุกชะชะตะกตุกชะตะกตุก มาว่ะ โซโลโซโล
さっさと逃げて。アーロンが戻らないうちに。
何をしてるんだ、あいつは。
เอาเว้ยเอาเว้ย
何者だ。
นี่โซโลเราได้โชว์ของแล้วเปิด auto เลย
あいつ牢屋に閉じ込めたはずなんじゃ。
เปิด auto โชว์ของแบบตึงๆ
なんで逃げ出した。
やっちまえ。
ก็มาดิก็มาดิ โอ้นี่คีเร นี่แต่โซลูแล้วนี่สับยับอ่ะคนดู
悪いな。出番だな。
สวยครับสวยครับ
一体何者なんだ。
ロロノア・ゾロ。
รูรูนาซูรุ เอาเว้ย โอ้นี่คีเร ไปเว้ยไปเว้ยตึงจัดตึงจัดคนดู นี่สับเลยครับสวย แต่นี่บอกเลยลูกน้องอาลองนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินพี่ดอกคนดู
始まるんだ。
อะไรวะเนี่ยอือสวย สับครับนี่แน่ อือ เออเรียบร้อยครับคนดู โคตรอันตรายอ่ะ เอาว่ะไป ไปต่อไม่รอแล้วนะ นี่ได้เจอไก่นี่
てめえ、俺は
แต่ว่าภาคหลังเขาจะได้เป็นตัวดีกับเรานะท่านผู้ชมนะ
アーロンとかいう野郎はどこ行ったんだ。
มาไม่ต้องพูดมากครับใส่เลย สวยอันนี้ลูฟี่เดี๋ยวแป๊บนึงผมรับของก่อนนะฮะ เล่นมาไกลแล้วแต่ยังไม่ได้รับอะไรเลยนะครับ โอเค เฮ้ยเราออกไปอัพตัวละครได้ไหมแป๊บนึงนะ ขอไปอัพตัวละครก่อนดิ นี่ปลดล็อกปลดล็อกเครื่องมือ สวยนี่ใส่ของได้แล้ว เยี่ยมเลยเพื่อน มันไม่มีใส่แบบควิกเหรอวะ อ๋อนี่ใส่แบบควิกได้ อ๋อนี่เรามาฟาร์มหาของเมื่อกี้นี่ไง very good เอาอะ แต่ผมอัพ damage เพิ่มก่อนนะครับตรงนี้ หินตัวละครนี่มา สวยอ่า damage ทีมโหดจัด นี่รวมเลยครับ เอาเว้ยเอาเว้ย ตัวละครไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะคนดูเดี๋ยวผมต้องย้อนกลับไป นี่น่าจะเป็นการ์ดตัวละครนะ ย้อนย้อนย้อนกลับไปก่อน อ้าวจะย้อนกลับไปยังไงอ๋อนี่นี่นี่โอเค มาเช็คตัวละครก่อนนะครับ
俺は
เนี่ยเรามีชิ้นส่วนถึงจะอัพได้นี่มาคนดูนะ
言っておくわ。じゃい。
มาสุ่มกาชานะผมลืมว่ากาชาตรงไหนวะตรงนี้หรือเปล่าหรืออันนี้ ไม่ใช่ สุ่มกาชาสักหน่อยละกันคนดู เฮ้ยนี่ศูนย์คืออะไรเนี่ย ตัวละครเหรอได้รับฟรีเหรอ สวยฮะเออ เดี๋ยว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 ลืมไปหมดแล้ว นี่ไม่ใช่นี่ quest นะฮะ
世界を旅するんだ。
นี่รับของภารกิจรายวันซะหน่อย
任務完了ね。
โอ้ผมไม่ได้รับเลยนี่ว่า เล่นมาโคตรเยอะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> ไม่ได้รับโคตรเยอะ สวยหนีได้ตัวมาเพิ่มนะครับ
こんにちは。
ที่อยู่กับสโมเกอร์นะตัวนี้ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Ambition นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เล่นทั้ง iOS Android นะท่านผู้ชมนะเป็นเซิร์ฟจีนเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูโคตรตึง